สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง It Channel อีฟนะคะ วันนี้อีฟจะมาสอน How to การแต่งหน้าลุคนี้เลยนะคะ คืออีฟอะได้แต่งหน้าลุคนี้ไปเดทกับแฟนมา แล้วมีคนทักเข้ามาใน inbox เยอะมาก ขอ How to บ้าง ชมบ้าง คือเยอะแบบเยอะจริงๆ จนรู้สึกว่าโอเคทำให้ดูก็ได้ อ่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าการแต่งหน้าลุคนี้เนี่ยนะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็คือหน้าสดแล้ว เรามาเริ่มแต่งหน้ากันดีกว่า ก่อนอื่นต้องขออนุญาตใส่คอนแทคเลนส์ก่อนนะคะ คอนแทคเลนส์ที่ใส่ในวันนี้นะ ก็เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะ เป็นรุ่นนี้ นี่ใส่แล้วข้างนึง ข้างนี้ใส่ข้างนี้ไม่ใส่เนาะ เอาละค่ะ ใส่คอนแทคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาอีฟจะทำการลงรองพื้นด้วยเจ้าตัวนี้เลย โจวิน่านะคะ เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่ง Warm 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 ต่อมานะคะทำการเก็บรายละเอียดหน้าที่เคยบอกไปก็จะมีใต้ตาเนาะ แล้วก็จะเป็นเก็บรอยสิวต่างๆนะคะ ใช้ตรงด้านแหลมๆนะคะ เอาละค่ะ ก็เก็บรายละเอียดหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาสิ่งที่จะทำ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 คือเขียนคิ้วนะคะ สีที่ใช้วันนี้จะเป็นสี Coffee Brown นะคะของ CATHY DOLL เขียนคิ้วเสร็จที่เรียบร้อยนะคะ ต่อมาจะทำการปัดมาสคาร่าคิ้วค่ะ อีฟจะทำการซับออกนิดนึงเนาะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็น process ที่สำคัญมากนั่นก็คือการเขียนตาที่ใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นของนี่เลย ถ้าจะใช้สีเบสตาหลักเป็นสองสีนี้ หลังจากนั้นก็คือจะใช้สีนี้ในการเบลนหางตานะคะ พร้อมแล้วดูกันเลยค่ะ ต่อมาจะใช้ตัวนี้ ในการแท็บตรงช่วงหัวนะคะ แล้วก็กรีดอายไลเนอร์นะคะ อันนี้หางก็จะเป็นหางตัดตรงๆนะคะ ตาดา เขียนตาเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะ ต่อมาเราจะทำการเขียน inliner นะคะ ด้วยตัวนี้เลยจะเป็น Lilybyred Lilybyred something อะไรไม่รู้ แล้วก็จะปัดมาสคาร่าด้วยยี่ห้อเดียวกันเลยนะคะ ไป ทำเลยดีกว่า ทำเลย inliner ก็แค่เปิดขึ้นมาอย่างนี้เนาะ หมุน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 นะคะ เปิดค่ะ เขียน ปัดขนตาทั้งสองข้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และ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 จริงๆใกล้จะสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือการลงแป้งฝุ่นค่ะ แล้วก็แถบขึ้นมาแล้วก็ถูที่มือแล้วก็กดมันนะ ปัดแก้มนะคะด้วย ทรี ซี อี เน้นหน้าแก้มนะคะ ค่ะ จมูกนะ และสุดท้ายเราจะลงลิปสติกเป็นของ Golden Rose นะคะ เบอร์ สิบสี่ แล้วก็ทาลิปไลเนอร์นะคะ ตัวนี้เป็นของ ETUDE House เบอร์สองนะคะ เขียนเสร็จแล้วเราใช้น้อง cotton bud นะคะ blend ขอบปากให้มันเบลอขึ้นนิดนึง เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับลุคนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำผมก่อนนะคะ แล้วมาจบคลิปกันค่ะตาดา เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับลุคนี้จริงๆจะบอกว่าแบบตั้งชื่อลุคค่อนข้างยากมาก เพราะ inspire หรือแรงบันดาลใจในการแต่งลุคนี้ของอีตอนแรกก็คือใหม่ดาวิกา คือใหม่ดาวิกาเขาไปออกงานงานหนึ่งคืองานนี้ แล้วเขาแต่งหน้าแล้วก็คอปคอปคอปไว้แบบสวยมากอยากแต่งตาม แต่งไปแต่งมาออกมาเป็นแบบนี้จ้ะแม่ ใหม่ตรงไหน เอาเป็นว่าอีฟขอตั้งชื่อลุคนี้ว่าเกือบจะเป็นใหม่ดาวิกา แต่ว่าขอเป็นใหม่ยามวิกาลไปก่อนนะคะทุกคน ชอบไม่ชอบยังไงอยากจะให้เพิ่มเติมตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยเนาะสำหรับใครก็ตามที่ยังอยากดูอ่อนเยาว์ตลอดเวลา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปด้วยนะคะ เพราะเราคือทีมเดียวกันค่ะซิส บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน